990,000 บาทเท่านั้นครับมาชมกันยังไม่ทันล้างเลยครับดูฮะหัวน็อตเดิมๆไม่มีแกะไม่มีถอดเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าสีน้ำตาลภายในเบาะสวยมากๆพวงมาลัย multi อุปกรณ์เครื่องมือต่างๆอยู่ครบ BM 320D M Sport ปี 2021 คันนี้เลขไมล์ 170,000 โลราคาวันนี้เพียง 990,000 บาทเท่านั้นครับมาชมกันเป็นเครื่องยนต์ดีเซลครับห้องเครื่องเดิมๆรถเพิ่งเดินทางเข้ามายังไม่ทันล้างเลยครับดูฮะหัวน็อตเดิมๆไม่มีแกะไม่มีถอดไม่มีขยับตะเข็บเดิมเม็ดอาร์คเดิมซีลกาวเดิมสติกเกอร์เดิมโรงงานทุกจุดอยู่ครบเดิมๆจากโรงงานครับมาดูด้านหน้าไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์คู่ LED Daylight มีให้ครบเซ็นเซอร์รอบคันล้อแม็ก R18 ยางดอกเต็มๆใหม่ๆใช้ได้อีกยาวๆด้านข้างมีโลโก้ M Sport ครับตัวนี้กระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว LED ประตู keyless เปิดไปดูภายในเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้าสีน้ำตาลภายในเบาะสวยมากๆพวงมาลัย multi เลขไมล์ 170,000ครับวิทยุ front เดิมแอร์ออโต้เกียร์ออโต้เบรกมือไฟฟ้าปุ่ม push start กระจกออโต้ center lock พับข้างเซ็ตเบาะมีให้ครบมาดูที่เบาะด้านหลังต่อครับมีช่องแอร์แยกซ้ายขวาพักแขนตรงกลางวางแก้วน้ำแก้วกาแฟได้หมดครับมาดูที่ด้านท้ายเซ็นเซอร์กล้องมองถอยหลังครับเปิดท้ายขึ้นมาดูห้องเก็บสัมภาระด้านท้ายครับอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆอยู่ครบทุกชิ้นเดิมจากโรงงานฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้าราคาดีมากครับราคาไม่เกินล้านราคานี้ถูกสุดในตลาดแน่นอนครับ 990,000 บาทยังไม่พอเรารับประกันหลังการขายให้อีก2 ปี 70,000 โล Panda Speed ศรีนครินทร์